ปกป้อง <laughs> เขามีใครเขาแย่งหนูที่ไหนแล้วลูก เอามาคืนพ่อเดี๋ยวนี้นะ เอากระดูกมาคืนพ่อเดี๋ยวนี้ หนูกินไม่ได้หรอกลูก <laughs> ปกป้องหนูเป็นแมวตลกมากอะลูก ฮะ หนูป่วยจนหนูประสาทไปเลยใช่ไหม <laughs> นี่คืออาการของแมว แมวที่เพิ่งหายจากอาการไข้ ขึ้นสมอง